ลา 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 จากวันนี้ จดจำไว้ จะไม่ลืมสัญญาต่อกัน จะผูกพันเพื่อนกันเรื่อยไป จะไม่ลืม ครับ สวัสดีครับ กะมาพ้อกับบรรยากาศเอาอ้อยฮกไปขายครับ ความจริงอ้อยบ่ได้งอเด้ครับ แต่มันแห้งจั่งใดล่ะครับ มันหนูหลายนะครับ มันก็เลยเป็นจั่งซั้น เมื่อยครับ ก็สิเว้าสู่ฟังเนาะครับ บางเทื่อก็ย้อนสัญญาแล้วบ่เฮ็ดนั่นล่ะครับ มันก็เลยยาก แล้วก็โลกซุมื้อนี้
บ่ออกมาอีก
ก็ไปเอาตรงกลางก่อนเด้อครับหัวหน้า
เห็นไหม
ครับ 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 ก็ไปเอามานั่นก่อนครับ มันง่ายเลยครับ ก็สิเว้าสู่ฟังต่อนะครับ โอ้ย มันชวนคุยเว้ย ก็ย้อนว่าคิดว่าสิฉีดยาบ่ฉีด คิดว่าสิไถบ่ไถ ก็เลยบ่ได้มาใกล้เลย ก็เลยฮกตื่มกว่าเก่า ก็เลยเฮ็ดยากกว่าเก่า บ่ได้อิหยัง แต่ก็ได้เงินใช้นั่นล่ะครับ แต่บ่ได้หลาย อ้อยงาม ให้เอาตัดมาตัดเอาโลด แม่นบ่ล่ะครับ ซึ่งความจริงแล้วนะครับ ซุมื้อนี้มันก็โลกมันหมุนไปเนาะครับ จ่งไว้หล้ากินนำแหน่เด้อ บางเทื่อนะครับ มันก็รวบรัดตัดนิทานโพด ยกตัวอย่างเช่น คำว่าอนุรักษ์จั่งซี้แม่นบ่ล่ะครับ บ้านใดเขาแสวงหากำไรครับ มีประเทศไทยประเทศเดียวนี่แหละครับ แต่ว่าผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นก็มีดอกหวา แต่ว่าเพิ่นก็บ่ปานใดดอกครับ ก็พอไปได้ ก็สิเว้าสู่ฟัง อนุรักษ์ก็ยกตัวอย่างเช่น โครงการที่มันมีผลกำไรอีหลีก็คือ ลงโพสต์ตลาดควายจั่งซั้นจั่งซี้แม่นบ่ล่ะครับ มันบ่แม่นอนุรักษ์เด้ครับ อนุรักษ์แต่ว่าแสวงหากำไร ผู้เพิ่นเฮ็ดถูก เพิ่นมีที่มีทางหลาย เพิ่นก็ปลูกกกไม้ไว้ เลี้ยงควายไปนำ กกไม้ก็ใหญ่ไป มีผลประโยชน์ไปหน้าครับ สำหรับผู้ลางคนว่าเอาดินไว้ให้คนเช่าก็บ่กี่บาท เฮ็ดหยังก็พอแต่สิขาดทุน ขายที่ไปซื้อควายจ่อย สิเหลืออิหยังบัดทีนี้ครับ ไม่ถูก รู้ว่าถูกก็อย่าปลูกสิ ก็ฮู้ว่ามันแพงครับ ก็เลยไปซื้อ <laughs> นั่นล่ะครับ เกิดจากความโลภ โลภอยากได้อยากดีอยากมี คือหยังครับ เป็นสัญลักษณ์คำว่ารักนั่นล่ะครับ เพิ่นบอกว่าบ่ให้คิดเล็กคิดน้อยนะครับ ก็คือคันเจ้างอนิ้วโป้งลงไปมื้อใดน่ะเป็นรูปหยังครับผม แต่ว่างอนิ้วก้อยลงไป โอ้ ถูกต้อง คือยังต้องรู้จักเสียสละ บ่แม่นว่าดีแต่เว้า แม่นบ่ครับ หัวหน้าข้อยเฮ็ดงานแล้วเว้ย นั่นล่ะครับ คำอนุรักษ์จำไว้เด้อครับ มันต้องบ่แสวงหากำไร กลไกมัน เพราะว่าคนเฮากินปาก มีปากแค่ปากเดียวครับ บ่มีสองปากเด้อครับ ย้านกระเพาะอาหารรับบ่ทัน เพราะฉะนั้นอย่าฟ้าวอย่าฟั่งหลาย ซุอย่างซุแนว หม้องนี้ฟ้าวให้มันเฮ็ดไปครับ ผมเมื่อยแล้ว มึงบ่ขี่มาใกล้ๆ เอ็ม
โอ้ย นี่ละ ขี่ไปนี่ น้อยๆ นี่บ่หลาย
ครับ คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมายไม่ยิ่งใหญ่ แต่จริงใจให้เธอ ควายเป็นเพื่อนนา แต่ว่าพ่อค้าว่าอนุรักษ์ แต่ตีราคาซุมื้อ กรรมก็ตกกับผู้อยากได้นั่นล่ะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัย สวัสดีครับ อ้อยหวานหวานนะครับ บ่ว่าซั่นหนูบ่กินจนงอเบิดจั่งซี้ดอกครับ สวัสดีครับผม